พระองค์เคยเกิดเป็นพราหม์ชื่อเวลามะเนี่ยแล้วก็รวยมากก็เรียกคนมาแจกถาดเงินถาดทอง84,000ถาดนะทอง84,000เงิน84,000ช้างมาเยอะแย,ยะไปหมดเลยอาหารการกินมากมายพรงนึกว่าคราวนั้นได้มาหาทานชั้นเลิศแต่ปรากฏว่าไม่ใช่ บอกว่าทานที่ให้ทั้งหมดนะกับคนเป็นหมืน่มนๆเนี่ยมากมายไม่มีทักษิเนยยบุคคลมาเป็นผู้รับทานสู้ให้กับโสดาบันองค์เดียวไม่ได้ให้กับโสดาบันร้อยองก็สู้ให้กับสกทาคามีองค์เดียวไม่ได้ก็ไล่ไปอย่างละร้อยจนถึงอหรหันต์แล้วก็ไล่ไปถึงทานที่ให้กับที่มี พระเจ้าเป็นประมุขอย่างนี้ก็ทานในครั้งนั้นไม่มีใครเป็นทักกินยบุคคลไม่มีใครนะไกลๆไม่ชำระทักกินาให้หมดจดดูก่อนาบดีทานที่บ ER ุคคลเชื้อเชิญท่านพูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิผู้เดียวบริโภคมีผลมากกว่าทานที่เวลาม้าพราม์ให้แล้วให้พูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิคือโสดาบันรูปเดียวนะ มีมากกว่าการที่เวลามะพราหม่์ให้กับคนเป็นหมื่นๆนั่นเองนะทานที่บุคคลเชื้อเชิญให้ท่านพูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิร้อยร้ทานบริโภคมีผลมากกว่าทานที่บุคคลเชื้อเชิญให้ผู้ท่านพูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิผู้เดียวนะนั้นหนึก็มากกว่าผู้เดียวนะภายใต้ผู้สมบูรณ์ด้วยทิฏฐิ ทานที่บุคคลเชื้อเชิญให้สกทาคามีผู้เดียวบริโภคมีผลมากกว่าทานที่บุคคลเชื้อเชิญให้ท่านพูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิร้อยท่านบริโภคให้กับสกทาคามีรูปเดียวมากกว่าให้โสรบันร้อยรูปทานที่บุคคลเชื้อเชิญให้ สกทาคามีร้อยท่านบริโภคมีผลมากกว่าทานที่บุคคลเชื้อเชิญให้สกทาคามีผู้เดียวบริโภคกัสกทาคามีร้อยได้มากกว่าให้กับสกทาคามีรูปเดียวนะภายใต้คุณธรรมที่เท่ากันจำนวนมากก็ได้มากกว่าก็ไล่ไปถึงอรหันตนะ์ลองเลื่อนไปถึงอรหันต์นีอนาคามีร้อยท่านบริโภคนะนะ ตองเลื่อนก่อนนั้นสิอ่ามีผลมากกว่าบุคคลให้อลาหันร้อยรูปบริโภคนะท่านี้ก็ขยับมาเลยทานที่ให้กับพระหลานร,รูปเดียวเดี๋ยวนะขึ้นขึ้นไปอีกเมื่อกี้เป็นอนาคามีอันร้อยท่านนะอ่าอลาหันผู้เดียวบริโภคนะกับบุคคลเนี่ยถวายให้กับพระปัจเจกรูปเดียวบริโภค ทานที่ให้กับพระปัจเจกรูปเดียวบริโภคมีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายอรหันร้อยรูปบริโภคให้อรหันร้อยรูปบริโภคกับให้พระปัจเจกพระปัจเจกได้มากกว่าอ่าต่อไปทานที่บุคคลน่ะถวายพระปัจเจกผู้เจ้าร้อยรูปมีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายพระปัจเจกผู้เจ้ารูปเดียวบริโภคนะอ่าต่อไป ทานที่บุคคลถวายอรหันตดสัมมาสัมพุทธ,ธเจ้าบริโภคมีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายให้ปัจเจกผู้เจ้าร้อยรูปบริโภคให้ผู้เจ้ารูปเดียวมากกว่าให้พระปัจเจกร้อยรูปบริโภคนี่ระดับผู้เจ้าต่อผู้เจ้าแต่พระพุทธเจ้าประเภทสัมมาสัมพุทธ,ธเนี่ยจะประกาศคําสอนแต่ผู้เจ้าประเภทพระปัจเจกเนี่ยไม่ได้ประกาศคําสอน ทานที่บุคคลถวายให้แก่ภิกขุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขบริโภคมีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายอลันตสัมมาสัมพุทธเจ้าบริโภคถ้าถวายให้กับสงฆ์ที่มีสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประมุขได้มากกว่าทานที่ให้กับพระพุทธเจ้ารูปเดียวนะการที่บุคคลสร้างวิหารทานสร้างวิหาร ถวายสง์ผู้มาจากจัตุรทิศทั้งสี่ทิศเนี่ยมีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายให้แก่ภิกษุส,สงฆ์ที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขบริโภคให้ให้ทานกับสงฆ์ที่มีพระุทธเจ้าเป็นประมุขเพื่อบริโภคเนี่ยการสร้างวิหารทานให้กับสงฆ์ในทิศทั้งสี่มีมากกว่า <laughs> นี่ลำดับเดางนี้พระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างนี้ การที่บุคคลมีจิตเลื่อมใสถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสลรณะมีผลมากกว่าทานที่บุคคลสร้างถวายสง์อันมาจากจตุรทิศแต่ที่มากกว่าการให้ทานด้วยวิหารทานจากในเพื่อให้สง์ในทิศทั้งสี่มาเนี่ยคือการที่เรามีจิตรเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสารณะได้มากกว่าอีกอ่า ตัวถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นศาสนณะน,ะนี่ไม่ใช่ง่ายนะฟังเหมือนง่ายแต่ต้องวางอย่างอื่นนะต้องวางอย่างอื่นแล้วก็ยึดถือพระเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้นไม่มีอย่างอื่นนะจะมีผลมากกว่าการที่สร้างวิหารแปกนะสร้างวิหารนี้อันนี้สงม,มาเหมือนกันนะขนาดให้กับสงฆ์ที่มีพระเจ้าเป็นประมุขอย่าง ยังได้น้อยกว่าการสร้างวิหารนะการที่บุคคลมีจิตเลื่อมใสสมาทานศิกขาบทคืองดเว้นจากปานาติบาตอธินนาทานนะไปจนถึงดื่มสุลาเมลยัยนะมีผลมากกว่าการที่บุคคลมีจิตเลื่อมใสถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสารณะการรักษาสิน้าใช่ไหมครับรักษาสินทาได้อน,นิสงส์มากกว่าการเข้าถึงสารณะอีกเพราะเมื่อเข้าถึงสารณะแล้วเนี่ย ศรัทธาแล้วนําไปปฏิบัตินําคําสอนปฏิบัติย่อมได้นิสงมากกว่าแค่การเริ่มใส่การที่บุคคลเจริญเมตตาจิตโดยที่สุดแม้เพียงเวลาสูดดมของหอมเราดมดอกไม้นี่สูดดมของหอมหนึ่งสูดเนี่ยนะมีผลมากกว่าการที่บุคคลมีจิตเริ่มใส สมาทานศิขาบทคืองดเว้นจากปาณาธิบาลรักษาสินห้าเนี่ยสู้เจริญเ,เมตตาแม้ชั่วสูดดมของหอมไม่ได้มีนิสงมากกว่าดูก่อนข้าบาดีทานที่บุคคลเชื้อเชิญให้ท่านพูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิผู้เดียวบริโภคมีผลมากกว่ามหาทานที่เวลามะพรามให้แล้ว ไล่ลำดับไปอย่างนี้เวลามาพามเรียกคนมาเป็นหมื่นเลยนะแจกผาดเงินทาทองข้าวปลาอาหารสารพัดเลยนะก็สู้ให้กับโซดาบันองค์เดียวไม่ได้แล้วไล่ลำดับมาเป็นเป็นอย่างนี้นะก็จะมีอีกอย่างอีกพระสูตรหนึ่งจะมีเปรียบเทียบไว้สั้นๆว่าให้กับสัตว์เดรัจฉาน ต่ำที่สุดคือให้กับสัตว์เดรัจฉานสูงขึ้นมาก็ให้กับบุคคลผู้ทุศิลป์เพราะเราไม่รู้ใครมีศิลปไม่มีศิลปบางทีไม่ได้ไม่ได้คัดกรองก่อนก็ให้ไปเรื่อยนะไปเจอให้กับคนทุศิลป์นะก็ดีกว่าให้กับเดรัจฉานแต่ให้กับคนมีศิลปดีขึ้นไปอีกให้กับผู้บุคคลภายนอกผู้ปราศจากกรรม นะเป็นแสนโกฎเท่าขยบมาอีกคือให้กับอริบุคคลนะไม่มีประมาณอันนี้สง์ไม่มีประมาณ,นนมมมาณนะโดาบันนะที่เหลือเนี่ยผู้เจ้าบอกไม่ต้องพูดถึงนับไปท้วนเลยนะเ,เป็นอย่างนี้ก็พระศาสดาจ,จึงให้พิจารณาก่อนแล้วจึงจึงให้ทานพระองค์ตัดว่าให้ทานแก่บุคคลผู้ควรให้ ลุกลับทาอัญชลีกรรมสามีจิกรรมแก่บุคคลผู้สมควรนะอ <c oughs> <c oughs> านใจนะและการรักษาศีลกับการไม่ละเมิดศีลนี่ต่างกันหรือเหมือนกันยังไงไหมครับมันก็ก็เหมือนกันนะ่ะคือเจตนาที่จะ,ะรักษาข้อประพฤติกายวาจาไม่ให้ผิดไปจากที่พระศาสดาได้บัญญัติ คือศีลของพวกสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเขาก็มีไงเช่นศีลศีลหมายถึงข้อประพฤติกายและวาจาข้อประพฤติกายและวาจาตามแบบสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเช่นเขาก็บอกว่าเขาต้องเดินลงสู่น้ําในเวลาเช้ากลางวันและเย็นวันละสามรอบเพราะน้ําจะชําระบาปเขาได้เขาต้องก่อกองไฟนะ เอาน้ำนมมาลาดพื้นดินปูด้วยหญ้ากุสะสีเขียวก่อกองไฟขึ้นแล้วก็ก้มกราบกองไฟเขาบอกว่านี้คือพิธีปลงบาปนี่ก็แบบหนึ่งนี่ก็เป็นศีลเป็นวัตรละของเขานะบางคนก็ขอไปไหว้ดวงจันทร์บางคนก็ขอไปไหว,ว,ว้ดวงอาทิตย์นะจะมีหลากหลายมากแต่ศีลของสัมมาสัมพุทธะ บอกว่าต้องไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในการมไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุรายาเมามสมณาาพราหมณ์เหล่าอื่นเขาก็ฟังของผู้เจ้าเหมือนกันไหนสินของสมณะโคโดมเป็นยังไงอะ่ะไหนข้อประพฤติกายกับวาจาเป็นยังไงผู้เจ้าก็บอกสินหนะ้าเนี่ยต่างคนต่างบัญญัติของตัวเองแต่ก่อนเนี่ยประกาศตนเป็นศาสดาทั้งนั้นน่ะของใครรู้จริงไงม,มันปัญหาว่าใครรู้จริงใครทําแล้วได้ผลจริง อย่างนี้ครูเจ้าจึงจึงบอก,กพวกพรามทั้งหลายบอกว่าอย่ามัวเผาไฟในภายนอกอยู่เลยให้มาเผากิเลสในภายในใจดีกว่านะบอกว่าการกระทําตรงนั้นมันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรอไม่เป็นไปพร้อมื่อความบริสุทธิ์หลุดพ้นนะเป็นอย่างนี้เล่นบอกว่าการรักษาศีลเนี่ยครับต้องสมาทานศีลด้วยคือการมาละเมิดศีลน,นี่หมายถึงว่าถ้าเราไม่ทําผิดไม่ไม่ใช่ว่าเป็นการรักษาศีลหรือเป็นการรักษาศีลไหมครับ ศินต้องมีเจตนาเจตนาเหมือนคล้ายๆปริญานตนเตนะต้องมีเจตนาใช่พระองค์ตรัสว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมไม่มีเจตนาก็ไม่มีกรรมคือการกระทําเกิดขึ้นนะนั้นสมาทานของโยมคืออะไรอะอะไรคือเรียกว่าสมาทานใช่ไหมต้องไปหาพระหรอหรือต้องไปนั่งต่อหน้าหิ้งพระหรืออะไรหรือเปล่าสมาทานสมาทานของพู้เจ้าคือการตั้งเจตนา เมื่อคนคนนั้นทราบแล้วว่าสิลที่ศาสดาบัญญัติสัมมาสัมพุทธเจ้าบัญญัตินั้นคืออะไรเขาก็แค่ตั้งเจตนารักษาก็สําเร็จประโยชน์แล้วเท่าแหร่พระอาจารย์บอกว่าในพระไตรปิฎกไม่มีคําว่ากรวดน้ำและอสอนว่าพระเจ้าพิมพิสารที่ว่านิมนต์ทธเจ้าไปฉันพระทหารน,นะครับแล้วพระตกกลางคืนมีเสียงร้องแล้วก็วันลุกขึ้นไปทูลถามพระพุทธเจ้า อกว่าเมื่อวานนี้ไม่ได้ตรวจน้ําำพระย่าที่เกิดเป็นเปรตให้ถวายใหม่ครั้งอันนี้จะเป็นนี่แหละเห็นไหมจําแม่นเลยพวกสาวกภาสิตเนี่ยคําแต่งใหม่มันเป็นคําแต่งใหม่อยู่นะเพราะฉะนั้นคําแต่งใหม่เนี่ยมันแพร่หลายจนแบบว่าเราจําจนเหมือนเป็นคําพระเจ้าไปแล้วนพราะนั้นเวลาเราตรวจเราจึงต้องไปตรวจกับหลักฐานที่เก่าที่สุดในโลกเก่าที่สุดเลย เพราะอะไรเพราะเป็นภาษาไทยครั้งแรกอักษรสยามครั้งแรกคือในสมัยรชัชกาลที่ห้านะในนี้เราก็ตรวจซึ่งหลักฐานในนี้มันก็มีทั้งคําแต่งใหม่แล้วก็คําพระพุทธเจ้านะภายใต้คําพระเจ้าเนี่ยเราต้องการข้อมูลที่เก่าที่สุดเพราะพระในยุคลอห้าก็ปปี้มาจากลอหนึ่งพระในยุคลอหนึ่งก็คปปี้มาจากประเทศลาวรามันลาวรามันก็คอปปี้มาจากพระเจ้าโศกก๊อปกันมาทั้งนั้น นะังนั้นหลักฐานในสมัยรอ .5 ก็คือหลักฐานในสมัยพระเจ้าโศกนั่นเองนะ่าอ,อย่างนี้นั้นเมื่อหาแล้วไม่เจอก็แสดงว่ามันไปแต่งที่อื่นตำราไหนไม่รู้ไปแต่งกันเพราะการแต่งเดี๋ยวนี้มันแต่งเยอะแยะแล้วแต่งแต่งอะไรไม่ว่านะไปแต่งเหมือนโกหกพระพุทธเจ้า ก็คือแต่งเป็นตัวละครพู้เจ้าอ่ะพู้เจ้าทรงอนุญาตอย่างนั้นทั้งที่พู้เจ้าไม่เคยไม่เคยทรงอนุญาตเหมือนอย่างเนี้ยนะเพนะราะนั้นตรงนี้จะเป็นเป็นเรื่องที่ผู้เจ้าบัญญัติเลยว่าเป็นเป็นสิ่งที่เป็นเป็นอันตรายต่อต่อผู้ที่กระทำนะนั้นอย่างเข้าไปแต่งว่าอย่างถ้าโยมไปดูในพระไตรปิฎกของฉบับมหามุกุฎ ฉบับมหามาหุกุษคือตัวนี้มี91เล่มยมลองไปเปิดดูเขาจะไปแต่งว่าพระอ,อนน์เอาบาดผู้เจ้าไปทำน้ำมนต์ปะพรมไปทั่วพระนครราชกฤกแต่อีก13พระสูตรที่เป็นพุทธวจนะบอกว่าตถาคตไม่ทำน้ำมนต์ไม่ลดน้ำมนต์ไม่พรมน้ำมนต์และสั่งพิขุห้ามลดน้ำมนต์พรมน้ำมนต์สองพระสูตรมันขัดกันแล้วนี แสดงผู้เจ้าไม่เก่งจริงเหรอคำขัดแย้งกันทั้งที่อีกพระสูตรหนึ่งผู้เจ้าบอกคำตถาคตไม่มีการขัดแย้งกันถูกต้องไหมถ้าเราเชื่อว่าผู้เจ้าเก่งจริงคำพูดต้องไม่ขัดแย้งกันเราก็ไปตรวจดูว่าอันไหนเป็นคำแต่งใหม่ปรากฏว่าพระสูตรที่บอกว่าเอาพระอนทนเอาบาศผู้เจ้าไปทําน้ำมนต์เนี่ยถูกแต่งใหม่มีแต่ถูกแต่งใหม่ในต้นเรื่องเนี่ยเขาจะเขียนไว้เลยเขาประกาศเองว่าเขาแต่ง แต่ไม่บอกชื่อเขาเขียนคลุมคุมว่าพระโบราอาจารย์ลดนาไว้ว่าไม่ใช่พุตวเสนนะการลดนาอย่างเนี้ยมันเป็นการปลอมปนพระศิษธรรมเป็นการโกหกต่อพระศาสดาซึ่งพระองค์เรียกว่าเป็นการกล่าวตู่ตถาคตด,ด้วยถ้อยคําที่ไม่จริงนะจริงจริงแล้วพวกปิพาชกทั้งหลายแต่ก่อนเนี่ยเขาก็ไม่อยากกล่าวตู่พระศาสดามีอะไรเขาจะไปถามผู้เจ้าผู้เจ้าเคยพูดอย่างนี้จริงหรือเปล่า เหมือนกับเข้าไปถามพระาศาสดาว่าได้ยินว่าพระาศาสดาเนี่ยสอนให้ให้ทานแก่สาวกตนเองเท่านั้นไม่ให้ให้ทานกับผู้อื่นข้าพระเจ้าไม่อยากจะกล่าวตู่พระาศาสดาด้วยถ้อยคําที่ไม่จริงอยากจะถามต่อหน้าพระาศาสดาเนี่ยว่าพระองค์สมณะโคโดมเนี่ยพูดอย่างนั้นหรือเปล่าพู้เจ้าบอกไม่จริงท่านไม่เคยพูดและพระองค์ก็ตัดว่าผู้ใดห้ามผู้อื่นให้ทานเนี่ยผู้นั้นชื่อว่าไม่ช่มิร เป็นการทำอันตรายต่อลาบของปฏิคาหกและตนเองก็เป็นการขุดรากตนเองด้วยขุดตนเองคือทำให้ตนเองเนี่ยจมลงไปพระองค์บอกว่าแม้แต่เทเศษน้ำล้างหม้อลงในน้ำโสโครกเนี่ยได้หวังจะให้สัตว์เล็กๆได้กินก็ยังเป็นทางมาแห่งบุญฉะนั้นเลยจะทำกับมนุษย์ด้วยกันพระ,อ,ะองค์ก็อธิบายที่แท้จริงเนี่ยพระองค์พูดอย่างไรก็บัญญัติไปอย่างนี้ดังนั้นแม้แต่ สมณพราหมณ์เราอื่นเขาก็ยังไม่อยากโกหกต่อาศาสดาของเราเลยแตน่นวันนี้ลูกศิษย์ของพระาศาสดาเราโกหกต่อพระพุทธเจ้าอะไรที่พระเจ้าเนี่ยไม่เคยบัญญัติก็ไปแต่งว่าพระองค์บัญญัติเห็นไะซึ่งการกระทําแบบนี้เนี่ยพระองค์ตัดไว้แล้วว่าพิกุใดทําแบบนี้เนี่ยชื่อว่าเขาเป็นผู้ทำมหาชนให้หมดสุข เขาทำความพินาศแก่มหาชนและตัวเขาเองจะประสบสิ่งมิใช่บุญเป็นอันมากและตัวเขาเป็นผู้ทำพระสัตธรรมให้อันตรธานและเสื่อมสูญไปพระสัทธรรมของตาตาคตกำลังถูกบิดเบือนบิดเบือนออกไปปลอมแปลงไปพระอน,นุนถามพระศาสดาว่าอะไรคือสิ่งที่มิใช่บุญเป็นอันมากที่เขาจะต้องประสบพระศาสดาบอกว่าเขาจะไป เขาจะไปตั้งอยู่ในนรกตลอดหนึ่งกับดังนั้นคนที่ปลอมแปลงพระสัตธรรมคําสอนโกหกต่อพู้เจ้าเนี่ยจะไปตั้งอยู่ในนรกตลอดหนึ่งกับนี่ที่พู้เจ้าบัญญัตไิไว้เพราะนั้นอะไรที่ที่มันไม่ตรงไม่จริงต่อพระศาสดาเนี่ยเราจะไม่ทำนะดังนั้นเวลาเราไปที่ไหนเราจะประกาศแต่คําของตถาคตว่าอะไรที่พระองค์บัญญัติเราก็บอกพระองค์บัญญัติอะไรที่พระองค์พาสิทธ์เราก็บอกพระองค์พาสิทธ อะไรที่พระองค์เคยประพฤติมาเราก็บอกพระองค์เคยประพฤติมาซึ่งพระองค์บอกกับพระอานทน์ว่าใครทําอย่างนี้เนี่ยชื่อว่าเขาเป็นผู้ทํามหาชนให้มีความสุขทําความเจริญแก่มหาชนตัวเขาเองจะประสบสิ่งซึ่งเป็นบุญเป็นอน,นมากและเขาเป็นผู้ทําพระสธรรมให้ตั้งมัน่นนะพระอนทน์ก็ถามพระเจ้าอีกว่าอะไรคือสิ่งซึ่งเป็นบุญเป็นอน,นมากที่เขาจะต้องประสบพระเจ้าบอกว่าเขาจะไปตั้งอยู่ในสวรรค์ตลอดหนึ่งกับ และที่สำคัญคือจะไม่พลาดทำอันเกษมจากโยคะนะนะคือสามารถได้บิมุตได้นะนะ